ไปเด็กๆ
ตอนนี้มีสะพานด้วย
โอ้โหมีสะพานด้วย ถ้าเป็นหน้าฝนนี่คงจะเย็นเนาะรอลมมาเนาะ แต่คงจะลื่นต้องใส่รองเท้ากันลื่น
เอาหาเรื่องก็จะ
โอ้จะเห็นนะครับสะพานไม้
โอ๊ย อยากเอาไปทางนี้
ไปทางไหนลูก
จะไปทางไหน
อ๋อมาถึงเนินเราสู้อีกแล้วไป
นั่นไงลานหินปุ่มอยู่ทางนู้น
เนินเราสู้
ไปไหนก่อนนะ
ไปลานหินปุ่ม
ปุ่ม ไป
จะเตะดิลูกมันฝุ่นลงตีมันก็แดงดิ วันนี้ใส่ชุดเดินป่ามาไม่เหมาะเลยเด็กๆน่าจะใส่รองเท้าผ้าใบเนาะพ่อก็ไม่เคยมาไม่คิดว่าต้องเดินไกลขนาดนี้ ไป
นานกว่า8 นาทีแล้ว
เดินไปเรื่อยๆไม่ต้องคิดว่ามันไกลค่อยๆย่ำเท้าไปเรื่อย
ไม่ 20 นาที
ไม่ถึง
ๆเป็นป่าเบญจพรรณนะครับ
ป่าไม่สน
ไป มันฝุ่นลูกอย่าเดินเดินเบาๆพี่ก็เดินตามหลัง
ก็
มีฝุ่น ไม่ต้องเดินลากเท้ายกขาขึ้น
ใบไม้สีชมพู
ไหน
เยอะเลย
นั่งกับผีสบายแก้ว ช้าง
ไม้สีฟ้าก็มี อยู่ใกล้ๆกับไม้สีชมพูเลย
โอ้ยเก่งจังเลย เออเบรกโอ้โหโอ้โหกระดักโอ้โห ไปต่อ
หนึ่ง ไม่เหนื่อยเลย ไม่เห็นพี่เขาเลย
อากาศมันบริสุทธิ์ไม่เหนื่อยหรอก
ก็รีบมาสิ
พ่อก็รีบอยู่ลูก
แล้วก็ตอนนี้ก็มีสองคน ต้นไม้ล้มใช่ไหม
ครับผม
ไม่ใช่ เห็นไหม
อย่าเตะตีนมันแดง เดินธรรมดาเดินเหมือนเราเดินทั่วไปอ่ะ ชายชาติทหารต้องเดิน ดีๆ
กลับไปหาแม่ไหม
แหละเรากำลังวนกลับนะเนี่ย
จริงเหรอ
ใช่
ใหญ่ เราต้องไปหลายที่มาก พ่อ
ครับ
เหมือนปลาเลยอันตัวเนี้ยนี่ว่าเหมือนปลาฉลาม อุ้ยตัวที่ใหญ่มาก
นั่นไงใกล้แล้วโปรดอะไรอ่ะ
โปรด
โปรดระวังร่องหินลึก
อุ้ยลานกุหลาบขาวอยู่ไหนอะ
นี่ไง
เพราะว่ามันทิ้งขยะตรงนี้นะ